สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากลาวนะลาวรอบดึกนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับออกผลทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับครับเลขจากประเทศลาวนะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับจะตอบกลับทุกทุกอันทุกอันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขดวงดีเฮงเฮงเฮงนะครับ เดินดีนะลาว วี ไอ พี นะเข้าทุกวันทุกวันบนล่างบนล่างเลยนะครับ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับมันเดินดีทุกวันทุกวันมันก็อาจจะมีวันไหนที่ว่ามัน มันขยันเกินเหตุอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับก็ให้ ระมัดระวังด้วยนะครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้เราก็มาชมกันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เด่นนะครับนะครับเด่นนะ เด่นวันนี้มี สี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกนะ ขอเน้นที่ห้านะครับ ลองสี่กับหกนะครับอืมประมาณนี้นะครับ สี่ห้าหกคู่ของเขาก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับอืมประมาณนี้นะครับ อ่าเอาเลขลงหน่อยนะ สี่เอ้ยห้านะครับประมาณนี้นะ ห้าอะไรคราวนี้ ห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้า ครับ ส่วนสี่ก็ สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่นะครับ ตัวรองก็คือหกนะครับอืมรองก็คือหกนะ หกครับ อืม หกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกนะครับ ส่วนเสื้อวินนะครับวินวินวินนะครับ วินก็ อืม วินก็เหมือนกันนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง สองสี่ห้านะครับตามนี้นะครับอืม วินนะครับวินวินวิน อ่าคราวนี้เราก็มาดูที่คราวนี้สี่ห้าหกนะครับ ขอเน้นที่ห้ากับสี่นะ ส่วนหกพิจารณาดูนะครับตัวรองนะครับ สี่ห้าหกคู่ของเขาก็จะเป็นนี่นะครับสี่ของเขาก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองสามขอเลือกที่ เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับประมาณนี้นะครับส่วนสามเนี่ยใครชอบก็จัดนะครับ ห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าสี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่นะครับ ส่วน หกนะครับหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกสองสองหกนะครับชุดวินตามนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับตามนี้ครับ อ่า อ่าเราก็มาดูเน้นกันที่คราวนี้เน้นอะไรดีนะครับ ฟันธงที่หกนะครับอืมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ฟันธงที่ห้านะครับ ลอง สี่นะครับลองสี่นะ อ่าตามนี้เขียนผิดเขียนผิดอืม ครับตามนี้นะครับเน้นที่ลูดกับวิ่งเท่านั้นนะครับลูดนะ ลูดกับวิ่งสี่กับห้านะครับส่วนหกใครชอบก็ทางนี้นะครับ หรือใครจะชอบชุดเจาะก็ได้นะครับชุดวินก็ได้นะครับพิจารณาดูนะครับ เน้นที่ลูดนะครับลูดนะ ลูดชื่อ ตัวหนังสือไม่สวย ลูดเท่านั้นนะครับ ลูดใครรู้จักลูดก็ศึกษาดูก่อนนะ ตามนี้เลยนะครับ ลาว วี ไอ พี นะครับออกสามทุ่มนะครับออกสามทุ่มทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อ ความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับขอขอขอบพระคุณนะครับโชคดีโชคดีครับอย่าลืมกดติดตามครับอืมครับ